สวัสดีครับ มาแล้ววันนี้ กับ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูนะครับ วันนี้เป็นยำ วันนั้นเป็นตำใช่ไหม วันนี้เป็นยำ แต่ยำอ่ะ น่ากินมาก ซื้อมา2ยำนะครับ อันนี้เป็นยำเล็บมือนาง แล้วก็จะมี อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูยำเล็บมือนางก่อน รสชาติเป็นยังไงนี่ครับ นี่ อันนี้กั้ง กั้งคือแบบ สด แบบตัวแบบใสเลยนะ ต้องบอกว่าตัวนี้คือใสเลยนะครับ แล้วก็นี่ หนังไก่ ดี ดีมาก นี่เอ็น แซ่บ นะครับ เราจะไปแกะกั้งก่อนนะครับ ดูสิทุกคนกั้ง แบบคือสดมาก พี่น้อง เบิ่งเด้อ ดูสิทุกคน สดมาก จากที่บอกภาษาไทยไข่ด้วยนะ ที่ล่าสุด รู้ไหมว่าถุงนี้เท่าไหร่ 50 บาทนะครับ นี่ก็ 50 อันนี้ 40 นะครับ เรามากินกันครับ มาต่อ ข่อยสะออนกั้งพี่น้อง เบิ่งโตข่อยกับจานกั้ง โอ้โอ้ เฮีย เฮีย 50 บาทพี่น้อง สุดยอดมากครับทุกคน ไม่รู้จะไปบรรยายเป็นภาษาอะไร เดี๋ยวเรามาชิมเช้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ ดี คืออาหารที่เนี่ยสดมาก อร่อยมากนะครับ ที่สดที่อร่อยเพราะอะไร เพราะเขามีความรู้สึกผมนะ เหมือนเขามีการแข่งขันสูงไง พ่อค้าแม่ค้าเยอะ ให้ดูกั้ง ล่าสุดกั้งไข่พี่น้อง เขากินได้ไงวะ หวานเลย หวานเลย หวานจริงๆ ขออนุญาตคายนะครับ ถึงจะเป็นยำร้านเดียวกัน แต่น้ำยำคนละรสนะครับ นี่จะเปรี้ยวเค็มกว่า อันนี้จะออกหวานนิดนึงนะครับ ครับ น้ำยำของกั้งจะออกเปรี้ยวเค็มกว่านะครับ เข้มข้นกว่า อันนี้คือไปยืนรอคือเขาออกจากกระทะเลยนะ กั้งครับ ขออนุญาตแกะเอาตรงนะกินกั้งไม่เป็นนะ บอกเลย ใครมีวิธีกินยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ผมด้วย อร่อยอ่ะกั้งอ่ะ จริงๆนะ ใส่น้ำแล้วกัน ใส่น้ำใส่ผัก ความรู้สึกของกุ้งกับกั้งนะครับ กุ้งผมว่ามันจะเนื้อมันจะแข็งกว่า คือมันก็ว่าแข็งแบบนั้นคือเนื้อมันจะหนึบๆกว่า แต่อันนี้มันจะออกเหลวๆนะครับ แต่กลิ่นชัดเจนกว่ากุ้งนะครับ ความรู้สึกผมมีความเสียดาย ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ เป็นกำลังแรงใจ ผมอยากถึง 1,000 ไวๆ ผมอยากไลฟ์สด <laughs> ส้มตำวันนั้นปูม้าตัวเดียว แล้วก็กุ้ง ประมาณ 4-5 ตัว 140 นะครับ แต่อันนี้ 50 บาท การันตีว่าต้องอุดหนุนรอบต่อไปอีกแน่นอน ไข่ด้วย โอเคครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ กับคลิปนี้เมนูนี้ครับ ยำแซ่บ แซ่บจริงนะ อันนี้ไม่ได้แบบจกตาว่าเอาอะไรมารีวิวแล้วแบบ อะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ สวัสดีครับ